วันนี้พินได้มากินข้าวมันไก่สิงคโปร์อยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่มีรสชาติจัดจ้านถูกใจคนไทยเลยค่ะ แล้วร้านเนี้ยเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะ พินก็เลยสั่งเป็นเล็กน้ำตกหมูมาชิมสักหน่อยนึง สังเกตว่าน้ำซุปเขาจะเข้มข้นจัดจ้านเลยทีเดียว แล้วดูเส้นสิคะ เส้นเขาลวกมาแบบเหนียวนุ่มเลย ตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะรสเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อร่อยสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเลยค่ะ ตัวเครื่องเขาก็สดใช้ได้เลยนะ มีลูกชิ้นหมู หมูชิ้น แล้วก็ตับหมูรสชาติแซ่บๆดี ตัวตับหมูเนี่ยเขาลวกมาสุกกำลังดีเลยค่ะ ไม่คาวอร่อย มาที่ข้าวมันกันบ้างนะคะ ข้าวมันร้านเนี้ยจะออกสีเหลืองน่ากิน ร่วนๆ แล้วก็มีความหอมกระเทียม ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแซ่บๆ เราชอบที่ไก่เขาสับมาแบบไม่ตบเลย แล้วก็มีน้ำราดซีอิ๊วหอมน้ำมันงาด้วย พอมากินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสไตล์ไทยแบบนี้ก็ทำให้รสชาติตัดเลี่ยนดีนะคะ เนี่ยดูสิไก่ชิ้นเต็มๆคำเลย เนื้อไก่นุ่มแต่ก็ไม่เละนะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวแซ่บดี ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ขอซีอิ๊วหวานได้นะ พินว่าแบบนี้ทานได้เรื่อยๆเลย ทางร้านเขาไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่นะคะ เขามีข้าวกะเพราด้วย วันนี้พินก็เลยสั่งเป็นข้าวกะเพราถาดมาค่ะ ถาดเนี้ยกินได้ถึง 3-4 คนเลยนะคะ เราชอบไข่ดาวที่เขาทอดมากรอบๆ แล้วข้างในยังเยิ้มๆอยู่ กินกับพริกน้ำปลาเนี่ยอร่อยสุดยอดเลย แล้วเราก็ตักกระเพราหมูกรอบกินกับไข่ดาวแซ่บๆแบบนี้ เต็มปากเต็มคำมาก ตัวผัดกะเพราเขาผัดมารสชาติเข้มข้นมากเลยนะคะ ทานกับข้าวกับไข่ดาวเนี่ยรสชาติกำลังดีเลย พินว่าร้านเนี้ยมีเมนูให้เลือกหลากหลายดีนะคะ อาหารก็ให้เยอะกำลังดีด้วย รับรองว่าอิ่มแน่นอน ตัวร้านก็กว้างขวาง มีโต๊ะให้บริการเพียบเลยค่ะ แล้วก็นั่งเย็นสบายด้วย ร้านข้าวมันไก่โคตรเฮงอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสาย2 มาทีเดียวได้กินหลายอย่าง เราก็ชอบตรงนี้แหละ ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง หยุดเฉพาะวันจันทร์นะคะ ถ้าขับรถมาสามารถจอดรถไว้ที่ด้านข้างของร้านได้เลยค่ะ